หนังสือ ห้าสิบ Drumming Style ของอาจารย์โน้ตวีรฉัตรมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในหนังสือกันเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง BAS TN Drummer สาระแน สาระกลอง สาระดนตรี และสาระดีๆอีกมากมายนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของหนังสือของอาจารย์โน้ต ห้าสิบ Drumming Style นะครับ ก่อนอื่นผมก็ดีใจด้วยนะครับ ที่อาจารย์โน้ตได้ออกหนังสือมา เพื่อให้เป็นจังหวะหลายๆแบบนะครับ ตั้ง ห้าสิบ แบบเลยนะครับ แล้วก็คัดสรรในเรื่องของลูกส่งต่างๆในแต่ละจังหวะด้วยนะครับ และยังมีโบนัสที่อาจารย์โน้ตนำมาให้เราด้วยนะครับ กับลูกเทคนิคของศิลปินมือกลองดังๆ ที่นำมาให้เราฝึกในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นแบบฝึกหัดไหนในหนังสือเล่มนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เพราะอาจารย์โน้ตได้ทำวิดีโอแบบประกอบการฝึกไว้แล้วนะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจในแบบฝึกหัดนั้นๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้นในการฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในหนังสือกันเลยนะครับ ครับเรามาดูหนังสือกันเลยนะครับ หนังสือ ห้าสิบ Drumming Style ของอาจารย์โน้ตนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นหนังสือคู่มือการฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านกลองชุด ห้าสิบ รูปแบบนะครับ นี่คือลายเซ็นของอาจารย์โน้ต ตรงนี้ก็จะเขียน Rock Pop Jazz Fusion นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกออนไลน์วิดีโอนะครับ พร้อมวิดีโอประกอบการฝึกแบบออนไลน์นะครับ โอเค เนื้อหนังสือนี่ดีมากนะครับ ทำจากกระดาษมันนะครับ งั้นเดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปนะครับผม หน้าถัดไปอ่ะเดี๋ยวเปิดไปอีกนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นบทนำนะครับ บทนำของหนังสือนะครับ บทนำของหนังสือ ห้าสิบ Drumming Style ก็เป็นหนังสือรวบรวมจังหวะต่างๆนะครับ ไว้ให้ถึง ห้าสิบ รูปแบบด้วยกัน แบ่งเป็น ห้า หมวดใหญ่ๆนะครับ ได้แก่ Rock Pop Hip Hop Jazz และ World Beat นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาจังหวะกลองในแนวเพลงต่างๆนะครับ รวมทั้งยังใช้ฝึกและพัฒนาการตีกลองชุดหลากหลายสไตล์นะครับ รวมทั้งยังนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้อีกด้วยนะครับผม ไอ้นี่แบบคร่าวๆในบทนำนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปครับ หน้าถัดไปก็จะเป็น Drum Notation นะครับ ก็คือจะบอกลักษณะของโน้ตนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ในการอ่านโน้ตนะครับผม ก็จะมีหลากหลายในอันไหนกระเดื่อง snare hi-hat ตีแบบไหน ใช้ bass roll อะไรพวกนี้ครับ ทอมหนึ่ง ทอมสอง ทอมสาม cowbell hi-hat เปิด hat เหยียบ hat ฉาบ crash ride เคาะขอบ snare เนี่ยครับ ฉาบไร้ส่วนหัวมันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ โอ้นี่คือการอ่านโน้ตนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกสารบัญนะครับผมว่า ห้าสิบ จังหวะมีจังหวะอะไรกันบ้างนะครับ ร็อก shuffle สวิง แจ๊ส ฟิวชั่น บอสซ่า แซมบ้า ซองโก้ อะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ก็เปิดหน้าถัดไป นี่อันแรกก็จะเป็นล็อกเลยนะครับ โอ้ my god นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในแต่ละจังหวะก็ประมาณคล้ายๆแบบนี้เลย สมมุติอันนี้ล็อกแปด beat เลยใช่ไหม ก็จะมี drum fill ตรงนี้ครับ เป็นลูกส่ง หนึ่งถึงแปด ข้ออะไรประมาณนี้ พอเราตีจังหวะหนึ่งข้อเสร็จปุ๊บ เราก็อาจจะยกข้อนี้ไปใส่บ้าง ข้อนี้ไปใส่ ข้อนี้ไปใส่ครับ เนี่ยอาจารย์โน้ตเขาเขียนมาตั้งสิบหกเอ้ยสิบสองแบบใช่ไหมครับ ถ้ารวมหน้านี้แล้วก็เป็นสิบเจ็ดนะครับ เนี่ยพอเราตีหนึ่งข้อเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมครับ เราก็เอาข้อพวกนี้ไปใส่ ใช่ไหมครับ ประมาณนั้นนะครับ Alternative ก็เหมือนกันนะครับ ประมาณรุ่น เอ่อ ประมาณตีแบบนี้ สิบสองข้อ Alternative Rock Hard Rock ใช่ไหมครับ อันนี้ Rock and Roll กับประมาณมีลูกส่งเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกจังหวะนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ผมจะขอยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆกัน ถ้าเราเปิดมาถึงหน้า Inspired Good Feel แล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นโบนัสของหนังสือเล่มนี้เลยทีเดียวเลยนะครับผม เพราะอาจารย์โน้ตเขาได้รวบรวมแบบฝึกหัดของมือกลองระดับโลกเอาไว้เลยนะครับ ก็อย่างเช่น เจฟโพคาโดครับ เดฟเวเกอร์ครับ อากิระจิมโบครับ ไมค์พอตนอยนะครับ โจโจเมเยอร์ครับ ประมาณนี้นะครับผม ที่อาจารย์โน้ตได้รวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูถัดไปนะครับ พอเปิดมาถึงหน้าท้ายๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่อาจารย์โน้ตได้ออกหนังสือ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่อาจารย์โน้ตขายนะครับผม ก็จะมีพวก Basic Drumming นะครับผม ตั้งแต่หนังสือสอนกลองชุดระดับพื้นฐานเลย แล้วก็ สามร้อยหกสิบห้า Groove and Feel นะครับ เป็นหนังสือสอนจังหวะและลูกส่ง ที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นภายใน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ก็จะมี ซี ดี Loop นะครับ ราคา สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ไม้กลองโปรมาร์กนะครับ ราคา สามร้อยแปดสิบ บาท ถ้าใครสนใจก็ติดต่ออาจารย์โน้ตโดยตรงนะครับ หรือว่า Drum Master นะครับผม ตรงนี้ครับสำคัญครับ ห้าสิบ Drumming Style ที่ผมบอกนะครับผม ที่ตรงนี้จะเป็นตัวสแกนนะครับผมที่จะเข้าไปในคลิปวิดีโอที่อาจารย์สอนไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะง่ายแต่ผมขออนุญาตปิดไว้นะครับผม เพื่อเพื่อนทุกคนน่ะจะได้ช่วยกันสนับสนุนอาจารย์โน้ตแล้วก็จะได้ซื้อหนังสือเล่มนี้ด้วยกันนะครับผม ใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้ของอาจารย์โน้ตนะครับ ห้าสิบ Drumming Style นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้โดยตรงกับอาจารย์โน้ตวีรฉัตรนะครับ หรือว่า Drum Master ก็ได้นะครับผมในราคาเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีทั้งจังหวะ มีทั้งลูกส่งของจังหวะนะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆของมือกลองนะครับ ในระดับโลกเลยที่อาจารย์โน้ตได้ใส่ไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็มีหลายๆอย่างนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ BAS TN Drummer ก็ต้องขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ